อันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผมบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้มาเท่าไหร่
ค่ะ รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้เอาแผนผังการเปลี่ยนสภาพจากไม้เป็นพลาสติกมาให้ดู เพราะว่าเห็นหน้างงมากเลย มันวิทยาศาสตร์ไปหน่อยค่ะ
ตัวนี้นี่มันต่างจากพลาสติกที่มันเป็นโพลิเมอร์ที่มาจากตัวน้ำมันยังไงอะครับคุณสมบัติมันต่างกันยังไง
คือที่เขามีอันนี้ขึ้นมาเพราะว่าน้ำมันมันจะหมดใช่ไหมคะ เขาก็ต้องพยายามหาสิ่งทดแทนนะคะ ซึ่ง มีบริษัทชื่อ Nature Work อยู่ที่อเมริกานะคะทำจากข้าวโพดมา 20 ปีแล้วนะคะ ก็คือถุงย่อยสลายได้ ทีนี้เวลาพูดเกี่ยวกับเรื่องย่อยสลายได้เนี่ย มันก็มีรายละเอียดเยอะอะค่ะ คืออย่างสมมุติว่าคุณไปช้อปปิ้งที่ Emporium แล้วกัน หรือเซ็นทรัลถุงเนี่ยจะเห็นว่ามันเขียนว่า oxo biodegradable ก็คือเวลาโดนแดดอะไรเงี้ยค่ะ มันจะย่อยสลาย แต่ถุงไอ้พวกนี้มันยังเป็นถุงที่ทำจากน้ำมันอยู่นะคะ แล้วก็ใส่สารเติมแต่งนะคะ พยายามใช้ภาษาธรรมดามากเลย additive นะคะ เพื่อให้มันเบรกสารเบรกบอนด์เคมีอะค่ะ อย่างที่บอกว่าโครงสร้างวัสดุมันจะเป็นโครงสร้างทางเคมี คือเบรกให้มันแตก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 นะคะ มันก็เวลาหมดสภาพมันก็จะเป็นผงนะคะ ซึ่งผงเนี่ยมันก็ยังมีอันตรายเนาะ ถ้าเรา คือมันไม่ได้หายไปจากโลกและกายสภาพจริงๆ มันก็จะเป็นผง แต่ถ้าทำจาก พืชจริงๆนะคะ biodegradable มันจะย่อยสลายในสภาวะที่เหมาะสมความชื้นอะไรเนี่ย กลายเป็นดินไปเลย เหมือนกับเวลาเรากวาดใบไม้แล้วไปไว้ใต้ต้นไม้ ในที่สุดมันก็จะหายไปเพราะมันกลายเป็นดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันยังเป็นเรื่องที่ สับสนแล้วก็ยากที่จะอธิบายอยู่นะคะ วันก่อนเขามีสมาคม ผลิตพลาสติกชีวภาพด้วย ก็เคยคุยกับเขา เขาก็อยากจะประชาสัมพันธ์เรื่องพวกนี้ แต่มันยากที่จะสื่อสารมากเลยค่ะ
ขอเพิ่มเติมเรื่องการปลูกพืช ข้าวโพดหรือว่าสนของฝรั่งเศสหรือว่าของในปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ
มันสำปะหลัง
มันมี issue ที่ค่อนข้างคนโต้เถียงกันเยอะว่าเฮ้ยมันเป็น environmental friendly จริงหรือเปล่า เพราะว่าการปลูกพวกนี้มันเป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยว
อืม
อย่างเช่นการทำสวนของฝรั่งเศสมันเป็นแบบจะเห็นว่า forest พื้นที่ของป่าที่เราเคยโชว์ให้ดูในตารางตอนแรกของฝรั่งเศสนะครับว่า private จริงๆมันมีเยอะจริง แต่ว่าพืชเป็นพืชเชิงเดี่ยว ตอนที่เราเรียนกันเนี่ยเราก็มีการถกเถียงกันในกับอาจารย์แล้วก็คนที่เชิญมานะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็น material friendly จริงหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้สิ่งมีชีวิตมันสามารถไปอยู่ในป่านั้นได้ เพราะว่ามันเป็นพืชเชิงเดี่ยวกวางมันก็อยู่ไม่ได้ หรือว่านกมันก็อยู่ไม่ได้ แล้วก็เวลาที่มันมีเชื้อโรคเนี่ยมันก็ลามกว้างมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีวิธีในการจัดการ เพราะว่าข้อดีของเขาการปลูกพืชเชิงเดี่ยวคือมันตัดแล้วมันตัดทีเดียวเลย คุณไม่ต้องไปนั่ง select ทีละต้นทีละต้นเลือก pick ออกมาว่าจะเอาต้นนี้ต้นนั้นอะไรเงี้ยมันก็ตัดคือความรวดเร็วก็ตัดต้นไม้ยาวเลย คือมองว่าอย่างเช่นเราปลูกข้าวโพด
อืม
ข้าวโพดยาวแล้วยิ่งกลายเป็นข้าวโพดอะไร GMO อีกอะไรเงี้ยฮะก็ มันก็มีปัญหาของ เวลาที่มัน แพร่ออกไปด้วย
แต่เมืองไทยนี่เขาจะใช้มันสำปะหลังนะคะ ถ้ารู้จัก NIA นะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งเขาทำงานเรื่องนี้มา ซึ่งล่าสุดเท่าที่ทราบนี้ก็คือมีบริษัทลงทุนจาก สวิตเซอร์แลนด์หรือไงอะค่ะอยู่ที่ ระยองนะคะทำสารตั้งต้นนะคะ เพราะฉะนั้นในที่สุดไม่ทราบอาจจะอีก 3-4 ปีอะค่ะมันจะมีเม็ดพลาสติกที่ทำจาก มันสำปะหลังใช้ในประเทศได้ ซึ่งปัจจุบันเรายัง import ที่ทำจากข้าวโพดนะคะมา
ตัวนี้มันเทียบได้กับพลาสติกกลุ่ม PP หรือว่า PE อะ
คือ
หรือว่ายังไม่ได้เรายังไม่ได้ผลแลบออกมา
ในปัจจุบันเนี่ยเมืองไทยเรายังไม่ทราบเพราะเรายังไม่ถึงจุดนั้น แต่คนที่จะเข้ามาร่วมทุนไม่ว่าจะเป็นปตทปตทก็จะไปจับมือกับปตทนี่เขาทำคือพลาสติกชีวภาพเนี่ยมันมีหลายประเภท แล้วปตทก็ไปจับมือกับมิตซูบิชิที่ญี่ปุ่นจะเรื่องหนึ่งแล้วก็ไปจับมือกับอีกบริษัทอีกประเภทหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย พลาสติกจากน้ำมันเนี่ยค่ะมันมาช่วยอายุ กี่ปีแล้วเป็นร้อยปีแล้วมั้งคะ70กว่าปีแล้วเนี่ยมันมีการพัฒนามาเรื่อยๆ แล้วพลาสติกจะบอกว่าโดยปกติมันมีหลายชนิดอยู่แล้ว อย่างที่เมื่อกี้คุณรัฐบอก PPPE แล้วเวลาเราเติม additive ไป เราสามารถเติมอะไรก็ได้ที่เราอยากให้มันเป็นนะคะ เช่น ทนแดดคือไม่ตากแดดแล้วแตกเลย เขาก็ใส่สารเคมีเข้าไป กันไฟเขาก็เติมสารคือเติมได้ทุกอย่างที่อยากเติมนะคะ คือเราเลือก base material แล้วเราก็มาเติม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 อย่าง ในรถยนต์เขาจะใช้ engineering plastic ก็คือ ABS polycarbonate อะไรเป็นต้นนะคะ ทีนี้ตัว พลาสติกที่มาจากพืชนี่มันยังเด็กๆอะค่ะนะคะ ตอนที่จากต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาว่า เขาก็พยายามเอามาทำเสื้อผ้าแฟชั่นดีไซเนอร์ก็ถูกโปรโมทว่าเอามาทำเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแต่มันทนความร้อนไม่ได้มากนะคะ เวลาคุณรีดผ้าเนี่ยบางคนไม่ได้ดูว่า cotton ต้องประมาณนี้ cotton นี่จะทนความร้อนได้สูงสุดนะคะ ถ้ากลับไปดูเตารีดที่บ้านมันจะอยู่สุดท้ายเลย max นะคะไนลอน poly อะไรมันจะอยู่ต้นๆนะคะ นี้ไนลอน poly นี่เขาก็สูงแล้วเป็นร้อยนี้ถ้าเกิดแรกๆเนี่ยเขามารีดมันจะไม่ทนความร้อนนะคะ ปัจจุบันคนก็พยายามจะเนี่ยค่ะหา additive สร้าง additive ที่เหมาะสมสำหรับพลาสติกชีวภาพขึ้นมาเพราะฉะนั้นต่างประเทศเขาก็ทำกันไปเรื่อยๆค่ะ
เมื่อกี้ที่ refer เรื่อง PP กับ PE บางท่านคงรู้จักแล้วครับ คือ PE เนี่ยมันใช้กับภายนอกได้ บางคนเนี่ย คือพลาสติกบางตัวไปใช้ PP แล้วเราไม่รู้แล้วมันก็แตก แต่ PE เนี่ยมันจะยืดหยุ่นกว่า เวลาโดน UV มันก็ยังทนกับความร้อนภายนอกได้นะครับ